สวัสดีครับ แม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านครับนี่ก็มาใส่ลอบครับ ใส่ลอบยืนครับนี่ เฮ็ดลอบยืนมาใหม่ครับ ลอบยืนพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ เฮ็ดน้ำเล็กเอาเหล็กเฮ็ดโค้งแล้วเอาตะข่ายครับ เอาตะข่ายสีขาวครับมาใส่ครับ ตั้งปีเป็นง่าครับ เฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็เอามาใส่เลยครับ ครับ ตกก้นก็เอาตะข่ายสีเขียวครับอันสีเขียวตะข่ายไนลอนสีเขียวครับ ใส่ไว้อยู่หลายมื้อแล้วครับบ่ได้ยามอยู่ มื้อนี้ก็มาใส่ลอบแล้วสิยามลอบมันพร้อมครับ ว่าสิมี ปลาเข้าบ่ครับพี่น้อง พยายามลอบก่อนเนาะ ค่อยใส่ลอบครับใส่ลอบอาจสิช้าครับ ตอนนี้ก็ มายามค่ำเลยพี่น้องเฮ็ดลอบแล้ว มาหาโมงแลงแหละครับ มื้อนี้อากาศก็หนาวอยู่ครับหนาวเย็นอยู่ลม มืดมือมื้อนี้ครับ คือให้เลยบ่พี่น้อง ใส่ลอบยืนนั้นหลังเดียวนี่เลยครับพี่น้อง หลังน้อยบ่ได้มาใส่ครับมันน้ำมันลึกไม่ได้ใส่ คือให้พอโตวะนี่ คึกๆเนี่ยบ่ นี่พี่น้อง คือตัว <laughs> พอได้ต้มอยู่พี่น้อง นี่ คือเดียวอยู่ครับ ลอบยืนครับ ใส่หลังเดียวครับ โอ้ถือหอดเตาเด้อพี่น้อง นี่ โอ้เตาหน่อยก็มาถือลอบครับ โอ้ได้ปิ้งนะครับ นี่ก็ได้พอต้มอยู่ครับ 1 2 3ครับ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ครับ ก็พี่น้องได้13ตัวต้มอิ่มแล้ว แล้วแรงเลยครับพี่น้องมื้อนี้แล้วแรงแล้วครับ ได้ปลาขาวไปต้มนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ จะใส่ใบขึ้นครับ นี่ก็มี สมาชิกใหม่มาอีกแล้วครับนี่ ใส่แต่หลังเดียวนี่มื้อนี้ก็เอามาเพิ่มนะครับ เฮ็ดมื้อนี้แหละเฮ็ดแล้วก็เอามาเลยครับพี่น้องมาใส่ ย่ามเทื่อละสองหลังครับ นี่เป็นตะข่ายเขียวครับ หลังนี้ ตะข่ายเก่า นี่ก็เป็นเฮ็ดมาใหม่เอาตะข่ายสีขาวครับ หลังนี้ห่างครับห่างอย่างน้อย หลังนี้ที่ครับ ปลารุ่นนี้ โอ้ยบ่รอดครับได้อยู่ครับ อาจจะติดตานั่นนะครับ ใส่ไว้ก่อนครับพี่น้อง ใส่ลังนี่เก่าไว้ก่อน ใส่ไว้คืน ใส่แล้วครับ ใส่ลังใหม่อีกครับ เอาลังใหม่ไปหาเบิ่งมองก่อนครับ ใส่ใหม่ ครับอันนี้ก็ เอาลบไม้ลงเลยครับมื้อนี้ก็ครับ ใส่ละครับ เอาเด้อ มันๆเด้อลังไม้ครับ เลิกงามยามดี ลงน้ำให้มันๆในตรูลือ ในตรูฝะในไตร จากโบราณกับไทยเจ้า โอ้ต้องลุกตั้งใจนี่ไปถึงมุดน้ำแล้วนะ